เมาส์ข่าวกันแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะหลายคนโอ้โหจับจ่ายใช้สอยกันสนุกสนานทีเดียวค่ะ แต่จะมีคนหัวหมอบางคนนะคะ บอกว่าเอ้าไม่ต้องใช้หรอกสิทธิ์คนละครึ่งมาแลกเป็นเงินสดดีกว่ามาแลกแล้วก็เสียค่าหัวนิดๆหน่อยๆ30 40เอาเงินสดไปใช้เลยดีกว่า รู้ไหมคะ สิ่งที่คุณทำนั้นมันผิดกฎหมาย ระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทำไม่ได้นะมันผิดฐานฉ้อโกงนะคะ ผิดกฎหมายจริงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าก็ผิดนะคะถ้าเกิดร้านไหนทำไม่ว่าจะเป็นคนที่หัวหมอเป็นตัวดิวเป็นตัวบอกว่าอ้าวมาแลกกับฉันเดี๋ยวฉันให้เงินสดแบบนี้ก็ผิดรวมถึงนะคะ คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยอย่างผู้บริโภคนะคะไปแลกเงิน อันนี้ก็ผิดกฎหมายเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นใครทำอยู่ใครที่จะทำหรือใครได้ยินว่าคนนั้นคนนี้ทำอย่านะคะผิดกฎหมายแน่นอน ถ้าใครพบเจอการทำผิดแบบนี้นะสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐได้ ย้ำเตือนนะคะว่าโทษไม่เบาเลย ปรับ ไม่เกิน 60,000 บาท แล้วก็จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับสำหรับกรณีที่นำสิทธิ์คนละครึ่งไปแลกเป็นเงินสด อย่าหาทำนะ ผิดกฎหมายนะตำรวจมาจับร้องไห้ไม่ได้นะ เมาส์ข่าวแบบนี้จ้ะ